สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 26 นะครับมีนาคม 2567 นะครับใครเข้ามาแล้วนะครับน้องแอดฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเพราะว่าช่องนะครับบางทีก็เหมือนจะโดนปิดกั้นนะครับการมองเห็นนะครับเพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านบอกว่า เวลาลงคลิปนะครับล่าสุดแล้วไม่เห็นคลิปนะครับพี่ๆเนาะก็ นะครับอย่างที่บอกเนาะก็ท่านใดที่กดไลค์เนาะก็ช่วยนะครับช่วยทำให้ เพื่อนสมาชิกนะครับในช่องทาง YouTube นะครับได้เห็นคลิปผมล่าสุดด้วยนะครับเนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับท่านใดที่กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับ สำหรับแนวทางของเราเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็มาแค่ รอบ VIP เมื่อวานนี้นะครับ ลาวสตาร์นะครับผมให้ 2 กับ 8 ไปรูด 8 นะครับผลที่ออก 6 5 3 9 5 นะครับของเรา 3เนี่ยก็มีอยู่เนาะ8 3 2 3 แต่เข้ามา 5 3 นะครับรอบนี้หลุดไปนะครับลาวสตาร์ไม่มานะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP ให้ 9 กับ 3 นะครับผลที่ออก 55 554 กับ 98 นะครับของเราในรอบนี้ใครรูดที่ 9 นะครับเข้าไปที่ 98 ตรงๆเน้นๆนะครับก็สังเกตนะครับพี่ๆเนาะลาวสตาร์เนี่ยเขาชอบออกในรอบ VIP ก็ผมให้ 3 เนาะ3เนี่ยเขาก็มารอบนี้ 9 ก็มารอบนี้นะครับเนาะไม่รู้ว่า พี่แอ๋วมีโชคบ้างหรือเปล่าเนาะนะครับไม่แน่ใจนะครับเนาะไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าส่วนมากแล้วพี่แอ๋วก็เป็น FC ท่านหนึ่งเนาะก็ชอบเอารอบ VIP ก็พี่แอ๋วแกชอบเอารอบ VIP ไปเสี่ยงโชคในรอบปกติเนาะก็อย่างที่บอกครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเนาะนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับวันที่ 26 นะครับพี่ๆ ท่านใดชื่นชอบเนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆก็แล้วกันนะครับ ในรอบหวยลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์วันนี้ผมให้เด่นไปที่ 2 กับ 8 นะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 8ได้ตัวเด่นเหมือน เมื่อวานนี้เลยเนาะแต่เมื่อวานนี้ไม่มาวันนี้ขอให้มาก็แล้วกันนะครับ 83 85 89 นะครับผม 23 25 29 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 285 นะครับผม นะครับอันนี้หวยลาวสตาร์นะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับลาวสตาร์ VIP นะครับพี่ๆลาวสตาร์ VIP ก็ได้ตัวเด่นนะครับเหมือนเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆนะครับท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็ ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับ94นะครับพี่ๆ95 96 34 35 36นะครับ3ตัวนะครับ39จะเขียน394เขียน399หรือจะมาเบิ้ลนะครับ หรือจะมาเบิ้ลนะครับผม นะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์เนาะ แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ